คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมบางคนเจอปัญหา เจอวิกฤต เจอสิ่งที่เลวร้าย แต่เขาก็ก้าวข้ามและประสบความสำเร็จได้ แต่กับอีกบางคนตรงข้าม เป็นเพราะการมองปัญหาที่แตกต่าง สวัสดีนะครับ Sangad Pinyokwan นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแกะรอยหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จ และตอนนี้เราอยู่กับหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธนิตลีลาภรณ์นะครับ เรามาสู่บทที่ เก้า โชคดีโชคร้ายใครจะรู้ เป็นไหมครับ มันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่อาจจะไม่เป็นใจเรา มันมีบางเหตุการณ์อาจจะดูเหมือนเลวร้าย มันมีบางเหตุการณ์เหมือนกับมันเจอวิกฤต แต่ชีวิตเราก็เดินต่อไปได้ และบางครั้งมีสิ่งที่ดีกว่าจากเดิม เหมือนกับคุณทอมครับ ครั้งหนึ่งเคยเจอวิกฤตเสียการพนันที่ต่างประเทศ ในคืนนั้นคุณทอมต้องมานอนท่ามกลางความหนาวเหน็บ อยู่ที่สถานีรถไฟ เหตุการณ์คืนนั้นครับ คุณทอมได้กลับมาทบทวนชีวิต แล้วก็ได้กลับมาถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ชีวิตมันมีแค่นี้เหรอ จึงตัดสินใจที่จะเลิกเล่นการพนัน และกลับมาเป็นคนที่ตั้งใจเรียนให้พ่อแม่ภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง และเหตุการณ์หนึ่งของคุณทอมนะครับ ที่คุณทอมได้ทำธุรกิจเครือข่าย แต่ทางบ้านไม่เห็นด้วยครับ คุณทอมจึงต้องออกจากบ้าน เหตุการณ์นั้นครับ มันคือโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าสามารถสร้างความสำเร็จด้วยมือของตัวเองได้ ในการดำเนินชีวิตของพวกเราครับ เราล้วนที่จะเจอเรื่องเลวร้าย เจอวิกฤต เจอสถานการณ์ที่ผิดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่จะตัดสินว่าเราสู้หรือเราจะถอย ก็ขึ้นกับการที่เรามองปัญหาในตอนนั้นว่ามันเป็นวิกฤตหรือมันเป็นโอกาส เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ แง่คิดดีๆแบบนี้ยังมีให้พวกเราได้ติดตามอีกเยอะเลย อยากให้ติดตาม episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ